อ่ะสัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสไหม ก็ยังมีโอกาสที่จะไล่ราคากันต่อ ถูกไหม เรามีเป้ากันอยู่เนี่ยประมาณเนี่ยประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ทั้งเป้า day ทั้งเป้า week เป้า week จะไปตกกัน สามพันสี่ร้อย ประมาณเดียวกันอะ สามพันแปดร้อยห้าสิบ แต่มันจะมาจบตัวเลขสี่ ฟิโบนัชชีที่ สี่สองสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พอๆกัน บวกลบใกล้เคียงกันประมาณ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวมันจะมีเป้าของ day ด้วย แต่มันจะมีเป้า day ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ พอดี นะครับ นั่นแหละ คือสิ่งที่ผมมองว่าอ่ะอาจจะมีโอกาสไปต่อได้ แต่ว่า แหม week อะ week หก week แล้ว week ไม่พักเลยเหรอ อืม week ไม่พักเลยเหรอ week คือ week นี่สุดจริงๆนะ คือเดือนสองเดือนที่แล้วเรายังคุยกัน สามพันสอง สามพันหนึ่ง อยู่เลย เออ มันวิ่งปุ๊บ โอ้โห ไปเลย อ่ะ โอเค <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่า เรามองกันไปก่อนที่บริเวณสัก สามพันแปดร้อยห้าสิบ แต่ยังไม่รู้ว่าแบบจะเทคตัวขึ้นไปเลย เปิดมาแล้วแบบสัปดาห์หน้าขึ้นไปเลย ไม่รู้ แต่มองว่ามีโอกาสที่ถ้าเกิดมอง cover กันทั้งเดือนเลยนะครับ เดือนหน้าก็มีความเป็นไปได้ครับ แต่สัปดาห์หน้าอาจจะแบบอย่างที่ผมบอกแหละว่า มันขึ้นมาเยอะ ถ้าจะพักฐานก่อนบ้าง คือ sideway อะ sideway ที่ผมบอกก็คือแค่ แค่นี้เลยนะ ไม่ได้แบบเททิ้งไม่ได้อะไรเลยนะ แค่นี้ อาจจะแบบ sideway บวก ลบ บวกกันอยู่แค่นี้ก็ได้ไหม แล้วก็ take ค่อย take ขึ้นไปได้ไหม ก็ได้ลักษณะคล้ายๆกัน นั่นคือสิ่งที่ผมมองเพราะว่าหก week ไม่พักเลยอ่ะ เพราะนั้นถามว่าอ่ะแล้วได้อะไรจากสิ่งนี้คือ เราก็ควรมองว่าแผนของสัปดาห์หน้า สมมุติถ้าไปต่อเลย break high ขึ้นไปต่อเลย ขึ้นต่อเลยเนี่ย เราก็อาจจะใช้ภาพหนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงในการเล่นแบบ daily ไล่เกาะกับมันไปเลยไปเอา สามพันแปดร้อยห้าสิบ แต่สมมุติถ้าเกิดว่ามันยังไม่ผ่าน มันมาทรงนี้ อ่ะ มันมาทรงนี้ก็ต้องระวังว่า อ่ะ กรอบ ตรงเนี้ย มันอาจจะเล่นกันตั้งแต่แนวบริเวณสัก สามพันเจ็ดร้อย แปดสิบ อ่าถ้าแนวกรอบนี้นะ ก็อาจจะสักสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ฐานตรงนี้ก็อาจจะลงมาเล่นถึงสามพันเจ็ดร้อยได้ สมมุติถ้าเกิดว่ามันยังไม่ผ่านเลย sideway ก็เนี่ยก็อาจจะอยู่กันสักประมาณ สองสาม สัปดาห์ แล้วก็ไปขึ้นกันปลายปลายเดือน ทะลุ high แล้วค่อยขึ้นปลายเดือนก็ได้ครับ อันนี้คือข้อควรระวัง เพราะว่ามันวิ่งมาเยอะคือถามว่า โอ้โห จะมาหวังว่าสัปดาห์หน้าขึ้นต่อเลย all in เลย ผมว่า คือเล่นฝั่งขึ้นอ่ะไม่ได้เสียเปรียบอะไรหรอก เล่นฝั่งขึ้นยังเป็นฝั่งที่ควรจะต้องเล่นแต่ว่าถ้ามันขึ้นแล้วมันไม่ทะลุ high มันขึ้นไปติด สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อะไรต่างๆ นานาแถวเนี้ย ก็มองว่าอาจจะกลับมา สามพันเจ็ดร้อย แล้วค่อยมาหาจังหวะรับต่ำๆ สามพันเจ็ดร้อย ต้นๆ แล้วค่อยซื้อกลับดีกว่า ในมุมผมนะครับ ในมุมผม เออ แต่ถ้าเกิดว่าทะลุ high ไปเลย ทะลุ สามพัน สามพัน มันทำ high ไปเท่าไหร่ ประมาณ แปดสิบ ใช่ไหม ถ้ามันทะลุไปเลยก็ไป ก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวก็ต้องไปไล่อะไรอ่ะ ไปไล่ภาพเล็ก แต่ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ย เห็นขึ้นไปทดสอบแล้วก็เทคืนกลับมานี่ ใช่ไหม เออ เห็นขึ้นไปทดสอบแล้วก็เทคืนกลับมา แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าวันจันทร์เนี้ยจะประคองได้ไหม แถวแถว สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ย จริงๆตรงเนี้ยเป็นรับ รับเล็กๆอ่ะ มันเป็นรับเดิม ถ้าเกิดว่ามันประคองได้ แล้วมันฟื้นตัวยกตัวกลับไปได้ก็ เดี๋ยวค่อยไปดูจังหวะ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ ถ้าเป็นชาวสวนก็ short กลับ ถ้าเป็นชาวสวนนะ แต่ผมไม่ได้เป็นชาวสวนซะด้วย ไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบสวนเท่าไหร่ ไม่รู้ดิใจผมมัน เวลาสวนแล้วผมหาจังหวะ stop loss ไม่ค่อยเจอ จังหวะ stop loss มันแบบหลายรับหลายต้านเหลือเกิน ใช่ไหม ก็เลยไม่ค่อยชอบสวนนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมผมสำหรับสัปดาห์หน้า เล่น buy ได้ไหม เล่นได้ ตราบใดที่หนึ่งชั่วโมงยังขึ้นอยู่ ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงขึ้นอยู่นะครับ ตราบใดที่หนึ่งชั่วโมงยังขึ้นอยู่หาจังหวะเล่นได้ อาจจะ buy ลุ้นแล้วให้ทะลุได้ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนึ่งชั่วโมงกลับมาลง ระวังราคาจะกลับมาถึง สามพันเจ็ดร้อย และถ้าเกิดว่าหนึ่งชั่วโมงมันขึ้นไม่ได้ แล้วติดกลับมาเป็น sideway คือขึ้นต่อไม่ได้ในสัปดาห์หน้า แล้วมาออกหน้า sideway เนี่ย ระวังหน่อยว่าอาจจะ sideway สองถึงสาม week แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีก็ปลายปลายเดือนเลยว่าจะทะลุไม่ทะลุ ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้า เดือนนี้มันปิดได้แถวแถวเนี้ยไม่ต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย อ่ะทั้งเดือนอ่ะ อีกสองวันก็คือถึงวันอังคารเนี่ยไม่หล่น สามพันเจ็ดร้อย ในมุมผมก็มองว่าทั้งเดือนเลยอ่ะไปต่อ แต่มันแค่อาจจะไซด์เวย์ สองสาม สัปดาห์ คิดว่า นะครับ รอดูกัน